สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะ มาเล่าเรื่อง การรักษาสะเก็ดเงินโดยไม่ใช้สเตียรอยด์นะครับก็ เคยรักษาใช้สเตียรอยด์มาแล้วนะก็ไม่ดีนะอันนี้ก็หายมาเกือบสองปีแล้วเนาะน่าจะเกือบละเกือบเกือบนะครับจำจำไม่ได้ว่านานเท่าไหร่นะแต่ก็ ถามว่ามีอาการเห่อบ้างไหมก็มีนิดหน่อยนะครับถ้าเราคุมอาหารไม่ดีแล้วก็ กินไม่ดีนะครับผมไปเมื่อเมษาเนี่ยผมไปกินข้าวเหนียวปิ้งเยอะแล้วก็กิน กินนู่นกินนี่นะก็ช่วงสงกรานต์นะมันหยุดยาว อยากกินนู่นกินนี่ลองลองนิดๆหน่อยๆนู่นนั่นนี่ก็ มีผื่นขึ้นมาที่ที่ข้อข้อพับนะนิดหน่อยมันก็ แต่ถ้าพอมันขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาเตือนเนาะเราก็เริ่มคุมอาหาร ออกกำลังกายตากแดดเหมือนเดิมนะครับก็ให้มัน เป็นนิสัยมันก็จะดีขึ้นนะครับมันก็จะดีขึ้นแล้วก็หายไปนะครับก็คุมอาหารให้ดีนะครับกินผักเยอะๆนะครับกินผักเยอะๆผักต้มผักลวกนะครับผักสดอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็ เนื้อปลานิลอบลวกนึ่งอะไรแบบนี้หรือหมูก็ได้นะครับ อาหารจริงๆเคยพูดไว้ คลิปก่อนแล้วหรือว่าไปดูที่เว็บของผมก็ได้นะครับ no steroid dot com นะครับคือก็เข้าไปดูนะผมเขียนข้อมูลไว้เยอะมากอัปเดตตลอดนะครับก็พิมพ์ไว้จริงๆอยากให้มันเป็น ฐานข้อมูลนะครับ มาทำอยู่คนเดียว <laughs> ก็โอเคกันนี้เดี๋ยวจะพูดเรื่องการรักษาโดยไม่ใช้สเตียรอยด์นะครับก็ จริงๆการรักษาไม่ใช้สเตียรอยด์เนี่ยมันก็อย่างที่บอกนะครับเป็นมีเป็นพื้นฐานเลยนะต้องคุมอาหารนะครับ ต้องกินอาหารที่ ที่ดีต่อร่างกายนะครับแล้วมันก็จะดีขึ้นแต่ใช้เวลาในการรักษาเนี่ยมันก็นานเป็นปีสองปีต้องใช้ความอดทนสูงมากแล้วก็ มีวินัยพอสมควรนะครับมากเลย <laughs> มากเลยฮะเป็นเยอะเป็นน้อยก็ อ่าฮะก็ต้อง จะหายเร็วหายช้าอยู่ที่ตัวเราเท่านั้นนะครับไม่ได้อยู่ที่ใครนะครับ คือการรักษาแนวนี้ก็จะมีคุมอาหารนะครับงดอาหารแสลงนะครับก็อย่างที่บอกไปดูคลิปกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าผมรักษาที่ไหนและที่ไหนเป็นยังไงอะไรยังไงที่ผมเคยเห็นนะครับ อย่างนี้นะต้องงดอาหารแสลงออกกำลังกายตากแดดนะครับ ในการ รักษาแนวนี้จริงๆก็มีหลายที่ตอนที่ผม รักษาเนี่ยผมก็ไปรักษาของที่คลินิก พีรกุลนะครับของคุณหมอ จรัสศักดิ์เรืองพีรกุลนะครับพีรกุลคลินิกนะครับตรงวิภาวดีรังสิตนะครับหลายคนถามผม <laughs> จนตอบไม่ถูก <laughs> ต้องพิมพ์ตอบตลอดทุก ก็แถววิภาวดีนะครับก็ต้นๆแถวแยกดินแดงนะครับใกล้ๆไม่ไกลนะครับแถวๆนั้นนะครับ ก็ ไปลองดูก็จริงๆมีหลายที่นะครับที่รักษาโดยไม่ใช้สเตียรอยด์ก็อีกที่หนึ่งที่ผมมั่นใจ ไม่ใช่มั่นใจสิเรียกว่าที่เห็นแล้วกันนะครับผมติดตามเพจเขาเนี่ยก็มีเพจของนายกจันทบุรีนะครับก็ ลองเข้าไปดูนะครับลองเสิร์ชหาดูนะครับก็ ก็มีสองที่นี้นะครับ ถ้าที่ผมเห็นนะครับ มีทั้งคนหายและคนไม่หาย แต่ก็ ขอบอกว่ามันเกี่ยวกับตัวเราเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ตัวเราเองนะ แล้วว่าเรา ปัจจัยมันเยอะครับ เราใช้ยามาเยอะไหมนะครับ เอ่อ เราคุมอาหารอย่างไร เราปฏิบัติตัวอย่างไร จริงๆอยู่ที่เราทั้งนั้นนะครับ ว่าเราปฏิบัติตัวอย่างไร นะครับ เรามีวินัยมากไหมในการออกกำลังกายนะครับ แต่การออกกำลังกายตากแดดนะครับ แล้วก็ เอ่อ คุมอาหารเนี่ยครับ เป็นพื้น พื้น พื้นฐานเลยนะครับ พื้นฐานที่ต้อง ต้อง เอ่อ ต้อง ต้องทำนะครับ ไม่ว่าจะที่ไหนอย่างที่ผมบอกนะครับ ไม่ว่าจะของคุณหมอจรัสศักดิ์หรือว่าของคุณ เอ่อ คุณนายกจันทบุรีนะครับ อ่า ก็ต้องทำเหมือนกัน แต่อาจจะคุมอาหารไม่เหมือนกัน แต่ของผมเวลาคุม ผมคุมแบบ อ่า สุดโต่งเลย พูดง่ายๆแบบเต็มที่นะครับ ก็คืองดมากเลย เพราะว่าอยากหายมากจริงๆ ก็มีวินัยมาก แล้วก็จริงๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ อย่างเวลาจะไปรักษาแนวนี้มันก็จะมียาขับน้ำเหลือง เอ่อ ยาปรับน้ำเหลืองแล้วกัน เรียกยาปรับน้ำเหลือง หรือยาขับนะครับ บางคนเขาเรียกยาขับหรือยาปรับเนี่ย ก็จะมี อ่า แต่ละที่เนี่ยก็ราคาก็ไปดูเอาเองนะครับ ผมก็แนะนำได้แค่นี้นะฮะ ถูกแพงอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็มียาปรับน้ำเหลือง แล้วก็ อ่า อย่างที่ผมรักษานี่ก็จะมีตู้ ยู วี บี ด้วยนะครับ ก็เป็นเหมือนตู้แสงอาทิตย์เทียมนะครับ ก็ เพื่อ ใช้ในการรักษาอะไรประมาณแบบนี้นะฮะ ก็ถ้าวันไหนไม่มีแดดเราก็ใช้ตู้ก็ได้นะครับ เข้าตู้ ก็เรียกเข้าตู้ก็จะหายเร็วขึ้นนะครับ อ่า แต่ของที่นายกนี่รู้สึกว่าจะมีพวก เอ่อ มีแค่ยาปรับน้ำเหลืองนะครับ แล้วก็พวกครีม วัสลีนอะไรแบบนี้ เท่าที่ผมเห็นนะครับ ผมไม่แน่ใจจริงๆ แต่ที่พีรกุลนี่ก็จะมียาปรับน้ำเหลือง มีครีม มี เอ่อ มีหลายอย่างนะครับที่คุณหมอเขาทำ เพราะว่าผมรักษาตรงนี้เพราะว่าใกล้บ้านนะครับ โอเค ก็เนี่ยฮะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีวินัยในการคุมอาหารนะครับ อา อาหารกินอะไรบ้าง ตอนนี้กินอะไรบ้าง อ๋อ ผมพยายามที่จะ เอ่อ ขยายวงอาหารนะครับในการกินนะครับ เอ่อ จริงๆแต่ก่อนมันก็คุมก็กินกินแค่นี้ใช่ไหม เอ่อ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังก็คุมก็กินผักกาด ผักกาดขาวลวก กวางตุ้ง ฮ่องเต้ วอเตอร์เคส เอ่อ แถวๆเนี้ยนะ เอ่อ จำในตอนนี้ผักโขมอะไรเงี้ย เอ่อ ก็ลวกๆ อะไรเงี้ย ลวกๆนึ่งๆนะ หมู แล้วก็หมูกับปลานิล เท่านั้น เท่านั้นนะ หมูกับปลานิล หมูส่วนไหนก็ได้นะครับ ต้มนึ่งอบ อะไรเงี้ย แต่ต้มกับนึ่งจะดีกว่านะครับ อบก็ แต่ผมชอบอบอะมันง่ายก็โยนเข้าตู้แล้วก็ บิดเวลาใช่ไหม แล้วก็เข้าหม้ออบลมร้อนอ่ะ เออ แล้วก็บิดบิดบิดแค่นั้นเอง ก็ปรุงก็ใช้ดอกเกลืออย่างเดียว แค่นั้นเอง นี่คือเรื่องของการคุมอาหาร ตอนนี้ผมก็พยายามจะ เอ่อ กินให้มากขึ้นนะครับ หลากหลายขึ้น ก็จะมีมะระขี้นกเนี่ยตอนนี้ปลูกเองนะครับ แล้วก็มะระจีนก็ทานนะครับ ก็ทานกับต้มกับ เอ่อ กระดูกหมูนะ เอ่อ ต้มกระดูกหมูแล้วใส่เกลือนิดนึง แค่นี้ก็กินอย่างเงี้ย กินอย่างเงี้ยแล้วก็อร่อยนะครับ แล้วก็ผักลวกต่างๆนะครับ ที่มันเป็นฤทธิ์เย็นนะ ฤทธิ์เย็นทั้งหมดกิน กินเกือบหมดแล้วตอนนี้ก็พยายามไล่กิน กินไปเรื่อยนะครับ ที่บ้านที่ปลูกเลยก็จะมี watercress นะครับ ปลูกเองขึ้นง่ายมากนะครับ ไปปลูกลองปลูกกัน แล้วก็มี เอ่อ เอ่อ เนี่ยฮะ ปลูกย่านางก็ปลูกเองนะครับ มันง่ายมากของพวกนี้ปลูก คือปล่อยไม่ต้องดูแลนะครับ ไม่ต้องดูแล แล้วก็แมลงไม่ค่อยกินด้วยนะฮะ มันไม่ได้อร่อยขนาดนั้นนะฮะ ที่แมลงจะมากินนะฮะ เนี่ยก็ปลูกปลูกไว้นะครับ มะระขี้นกนี่ยิ่งปลูกง่ายเข้าไปใหญ่ครับ โรยๆไว้เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา มีเก็บให้กินทุกอาทิตย์เลย นะฮะ ถ้าสองเดือนเนี่ยผมปลูกไปสองเดือนก็ขึ้นมาเยอะนะครับ เนี่ยเรื่องการกินผมก็พยายามขยายอย่างผลไม้เนี่ย กล้วยห่ามนะครับ กล้วย กล้วย กล้วยน้ำว้าห่ามนะครับ เขียวอมเหลืองนิดนึงนะครับ ก็กินได้นะครับ อย่าไปกินเหลืองมากนะครับ เหลืองมากมันก็สุก มันก็ หวานไปนะครับ แล้วก็ เอ่อ แก้วมังกรเนี่ยก็เป็นเบสอยู่แล้วนะฮะ เป็นเบสแบบตลอดชีวิตเลย <laughs> เอ่อ แล้วก็ เอ่อ เราจะไม่กินหวานมากเนาะ อืม แล้วก็มีตอนนี้ทานมังคุดก็ทานวันละสองลูกอะไรเงี้ย สองลูก อ๋อ ตอนนี้หน้ามังคุดก็ เอ้ย กินได้เว้ย ลองกินไม่เป็นไร อย่ากินเยอะนะ ของพวกนี้อย่ากินเยอะ กินนิดๆหน่อยๆพอ เอ่อ กิน เอ้ย กินไปมื้อละลูกอะไรเงี้ยครับ ก็ เฮ้ย ก็โอเคเว้ย ไม่แพ้เว้ย ก็ลุยต่อนะ ก็ลองไปเรื่อย บางทีเราลองแล้วไปเจอของแพ้เราก็ต้องเลิกนะ อืม โอเค เนี่ยก็หวังว่าคงจะได้ไอเดียนะฮะ เนี่ยก็พยายามลองให้มันหลากหลายมากขึ้นนะครับ จริงๆก็มีลองลองนะครับ แต่ก็ลองในปริมาณที่น้อยมันก็เลยไม่ค่อยรู้ว่าพยายามปรับร่างกาย แล้วก็มี หน่อไม้ฝรั่งผมก็ลองนะ ไม่ได้ไม่ลอง ก็กิน ก็กิน ก็กินบ้าง ไม่กินบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ติดมะระชอบกิน มันก็มันมีรสขมดีนะ ก็ บางคนอาจจะกินไม่ได้อะไรเงี้ย ผมโอ้กินได้ กินหมดอะ กินได้ทุกอย่างนะครับ อืม ข้าวตอนนี้กินข้าว ข้าวกล้องนะครับ กขสี่สิบสามนะ มันน้ำตาลน้อย low จี ไอ ใช่ไหม แล้วกินข้าวผสมกับข้าวฟ่างบ้างอะไรเงี้ยนะครับ โปรตีนก็เนื้อหมูใช่ไหม มีถั่วชิคพีก็กินแล้วไม่ค่อยไม่เป็นอะไรนะ บาง บางสำนักก็จะบอกว่าห้ามกินถั่วอะไรแบบนี้ ก็ ก็กินก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ อืม ก็ ก็ได้อยู่นะครับ แล้วก็มี เอ่อ การออกกำลังกายเนี่ยก็พยายามวิ่งไว้เนาะ วิ่งไว้ วิ่งก็ได้ออกจะแอโรบิกอะไรก็ได้ เดี๋ยวหาว่าผมชวนวิ่งบางคนเข่าไม่ดีเดินไม่ได้ ก็ไปแอโรบิก อ่า ปั่นจักรยานอากาศ เอ็กซ์ไซส์แบบว่า เอ่อ อะไรก็ได้นะครับ ให้เหงื่อมันออกนะครับ จุดประสงค์คือต้องการเหงื่อขับเหงื่อให้ร่างกายมันขับของเสียออกมานะครับ แล้วก็ตากแดดนะครับ ก็วิ่งตอนเย็นนะครับ ก็ออกไปเดิน เดินก็ได้ เดิน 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 เดินตากแดดเย็นๆนะครับ สี่ห้าโมง ห้าโมง หกโมงก็ได้ ห้าโมง หกโมง สี่โมง ตอนช่วงนี้อาจจะร้อนไปนะครับ ให้โดนแดดบ้างนะครับ ร่างกายเราต้องอยู่ ชีวิตเราพูดง่ายๆต้องอยู่กับธรรมชาติแบบกลับไป back to basic เป็น กลับไปธรรมชาติ ทั้งหมดนะฮะ มันถึงจะดีขึ้นร่างกายมันจะ recover แล้วก็ หาย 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 ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ บางคนเนี่ยมาคุยกับผมก็มาคุยได้ที่ Facebook นะครับ Jamie Pinkman นะครับ Jamie Pinkman ก็ ลองหาดูก็เจออยู่แล้วก็คุยได้นะผมก็ถ้าว่างก็คุยนะครับ ก็จะตอบถ้ามี เพื่อนๆมาคุยก็สอบถามดูก็ อาการดีขึ้นหลายคนนะครับ ก็ แต่ก็ต้องใช้เวลาเป็นปีนะครับ ก็ ก็เหงาก็ทักทายได้ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็เพราะว่าผมเข้าใจนะครับว่าต้องการกำลังใจนะครับ อืม แล้วก็ยังมี ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับว่า ต้องใช้ความอดทนนะครับ แล้วก็วินัยที่สูงมากนะครับ แล้วก็จริงๆแต่ก่อนนะถ้าลองลองกลับไปดูนะครับ คลิปในช่องผมเนี่ย YouTube เนี่ยไปดูพวกคลิปกราฟิกก็ได้ ผมจะ สมัยก่อนที่ก่อนที่จะเป็นสะเก็ดเงินนะ เอ่อ ก็ ยังเป็นอัดวิดีโอแล้วก็มีเสียงซูดขี้มูกอะ แบบว่าเป็นเหมือนแบบภูมิแพ้แบบ เออ ก็ จริงๆมาเข้าใจตอนหลังว่า เฮ้ยแม่งชีวิตมันไม่ต้องกินยานี่หว่า ตอนแรกนึกว่าแบบว่าไอ้เรามันคนเกิดมาต้องกินยาหรืออะไรเงี้ย บางคนแม่งกินทุกวันนะ ยาแก้แพ้วันละเม็ดอะไรเงี้ย แต่ก่อนนึกว่าเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ย จริงๆไม่ใช่ มันไม่ปกตินะครับ คนเรามันไม่ต้องอยู่ด้วยยานะครับ กินอาหารเนี่ยให้เป็นยา แล้วก็ออกกำลังกายดูแลตัวเอง อ่า บางอย่างเรากินไม่ได้นะครับ มันกิน บางอย่างเรากินแล้วมันแพ้ แพ้มันก็เลยมีอาการออกมาแบบ เนี่ยฮะ ทางจมูกหรืออะไรเงี้ย นี่ อันนี้ผมคิดเอาเองนะ ทางจมูกทางอะไรเงี้ย มีอาการแพ้ หรือบางคนมาออกมาทางผิวหนัง หรือบางคนอาจจะแพ้น้ำมูกไหลอะไรเงี้ย คือเรากินแล้วมันมี อาการของมันนะฮะ หรือเราออกกำลังกายไม่เพียงพออะไรแบบเนี้ยฮะ เออ ออกกำลังกายไม่เพียงพอด้วย ไม่ได้แบบ ร่างกายมันขับของเสียออกมาไม่ทันอ่ะ เออ มันก็ประมาณแบบนั้นนะครับ คือผมก็ไม่ได้เป็นหมอนะ ไม่ได้เป็นหมอ ไม่ได้ มีความรู้ คือนี่คือประสบการณ์ เพราะว่าตอนเนี้ยพอผมมากินดีนะครับ กินดีคุมอาหารดีนะครับ กินของ ที่มีประโยชน์ว่าพยายาม พยายามออร์แกนิกมากนะ พอดีแต่บางทีไป โลตัสอะไรมันก็หายากนะครับ บางทีขาดตลาดบ้างอะไร ก็ พยายามกินให้ดีนะครับ น้ำอุ่นนะครับ ก็กิน เดี๋ยวนี้ไม่กินน้ำเย็นแล้วไม่ติดน้ำเย็นเลยครับ นอกจาก เอ่อ ตอนช่วงเมษาพฤษภาที่ผ่านมาที่ค่าไฟมันพุ่งนะ <laughs> ต้องกินน้ำเย็นสัก ขอสักสองอึก <laughs> แม่งร้อนชิบหาย <laughs> เออก็เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวสังเกตไม่มีอาการฟึดฟัดฟึดฟัดฟึดฟัดเลยนะฟึดฟัดเออแต่ผมอะ แพ้แพ้อยู่อย่างนะแพ้ฝุ่นแพ้ไรฝุ่นเนี่ยอันนี้แพ้มากเลยคือแบบ ผมเอาผมเอากระเป๋าเก่ามาใช้เว้ยเออกระเป๋าเก่าอะ อ่า ที่มันอยู่ในตู้อะไรเงี้ยแล้วมันมีฝุ่นนะฮะแล้วก็เอามาใช้ แล้วก็ ใช้ตรงไหนนะสมมติสายสะพายมันอยู่อย่างนี้นะ ตรงนี้คันยิบเลยนะแล้วผื่นมันก็ขึ้นแต่พวกนี้มันเป็นแบบเฉียบพลันนะครับเป็นแบบ โดนปุ๊บแล้วมันจะขึ้นมามันก็แดงใหญ่นะครับแล้วก็ พอปล่อยไว้นะเราเฉยๆนะเอาน้ำเย็นน้ำไม่ต้องกินยานะครับ ปล่อยไว้เนี่ยเอาน้ำแข็งนะหรือว่าเจลเจลแพ็คที่มันเย็นๆน้ำแข็งก็ได้จริงๆอะผมจะเอาน้ำ เอาทัพเปอร์แวร์นะครับใส่น้ำแข็งไอ้ใส่น้ำใส่น้ำเอาไปแช่ตู้เย็นช่องฟิตนะครับแล้วก็ เสร็จแล้วก็เอาเป็นน้ำแข็งเป็นบล็อกใช่ไหมเอามาใส่ถุงพลาสติกแล้วก็เอามาประคบแบบนี้ เออคบเงี้ยหรือว่าตรงข้อมือตรงไหนที่มันเอ่อมันบวมอะไรเงี้ยนะก็จะทำอย่างเงี้ยให้ปล่อยไว้แป๊บเดียวหายนะเพราะว่าพวกนี้มัน มันขึ้นเองก็หายได้ก็รออาการแพ้มันหายเราไม่ต้องไปกินยาไม่ต้องทำอะไรเลยครับแต่ถ้ามันเป็นมากๆนี่ผมก็ไม่รู้นะก็ผมไม่ได้เป็นเยอะไง ตอนตอนตอนที่มัน เกิดอาการแพ้ฝุ่นนะเพราะว่านี่ผมแพ้ฝุ่นเนี่ยเอ่อผมเคยไปทำเทสตั้งนานแล้วตั้งแต่ตอน เอ่อ สมัยก่อนแล้วเด็กๆนะครับว่ามีแพ้ฝุ่น ไหลฝุ่นนะแล้วก็แพ้ แมลงสาบพวกดอกไม้แต่ดอกไม้นี่ก็ไม่ค่อยเป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ทำสวนทำอะไรแต่ผมก็ใส่ถุงมือหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการล้างจานเนี่ยผมก็ใส่ถุงมือหมดเพราะว่าผม กลัวสารเคมีนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทำสวนผมก็ใส่ถุงมือนะครับ <laughs> ใส่หมดนะครับก็ กันกันพวก สิ่งสกปรกอะไรแบบนี้นะก็ทำใส่ใส่กันไว้หมดนะครับ อืมก็ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน หวังว่าทุกคนคงได้ความรู้สนุกสนานอันนี้มาเล่าให้ฟังนะครับผม ก็ หวังว่าคงได้ความรู้แล้วไงเจอกันคลิปหน้าถ้ามีอะไรผมจะมาอัปเดตให้ฟังอขอให้ ทุกคนหายไวๆสะเก็ดเงินนะครับหรือว่าภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ยหายได้ถ้าเรา ดูแลตัวเองคุมอาหารตากแดดนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายนะครับผมโอเคโชคดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ